มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน OMG ดีเจมะตูมแชร์เคล็ดลับ ฟิตหุ่นเฟิร์มใช้เวลาเพียง สาม เดือนเห็นผลจริง ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นหลังโควิดมาน้ำหนักตูมพุ่งสูงถึง แปดสิบสี่ กิโลกรัม และไม่มีท่าทีที่จะลดลงมา แต่เนื่องจากตูมสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนก็เลยจะดูไม่ออก จนสุดท้ายมกราคมต้นปีที่ผ่านมาตูมเองตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาจนถึงวันนี้วันที่ตูมมีน้ำหนักเพียง เจ็ดสิบห้า ถึงหุ่นตูมเฟิร์มขึ้นแต่ตูมยังไปต่อ ไม่หยุดพัฒนาตนเองครับ ขอฝากตัวให้พี่เบสพาตูมไปถึงจุดนั้นด้วยครับ ตูมจะตั้งใจต่อไปครับ และขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ส่วนคำถามที่หลายคนถามว่าแล้ว สาม เดือนที่ผ่านมา ตูมต้องทำอะไรบ้างถึงจะมีหุ่นลีนๆแบบนี้ ต้องเริ่มจากอะไรสั้นๆนะครับ อาหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พักผ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตูมใช้ใจล้วนๆครับ เพราะวินัยต้องมาจากใจเท่านั้น ถ้าใจพร้อมเรื่องการออกกำลังกาย การกินการพักผ่อนจะตามมาเองครับ เพราะฉะนั้นตูมหวังว่าโพสต์นี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่อ่านได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเราเอง จริงๆสักครั้งโดยไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ในทุกๆวันก็คือใจของเรา พอเราเริ่มต้นที่ใจแล้วก็วินัยจะตามมาเองครับ มาเป็นตัวของเราเองที่ดีขึ้นกับมะตูมกันนะครับ ลุยไปด้วยกัน ไฟติ้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ